ข้อ สามสิบห้า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีด้านกว้าง สาม เซนติเมตร และมีพื้นที่เป็น สี่ส่วนห้า ของพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ซึ่งมีฐานยาว สิบ เซนติเมตร สูง หก เซนติเมตร เส้นรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากยาวเท่าไร ข้อ หนึ่ง ยี่สิบ เซนติเมตร ข้อ สอง ยี่สิบสอง เซนติเมตร ข้อ สาม ยี่สิบแปด เซนติเมตร ข้อ สี่ สามสิบเอ็ด เซนติเมตร อ่ะ เขาต้องการดูถูกไหม ว่าถ้ามีรูปสี่เหลี่ยมกับรูปสามเหลี่ยมเนี่ย อยากรู้ว่าเส้นรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอันเนี้ยเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นน้องต้องเอาข้อมูลหาข้อมูลของรูปสามเหลี่ยมก่อน เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าข้อมูลของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะไปบอกพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็พอรู้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมปุ๊บ เราก็จะหาด้านยาวของรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมได้ถูกไหม แล้วทีนี้ก็จะหาเส้นรอบรูปได้นี่คือวิธีการทำง่ายๆของโจทย์ข้อนี้นี่คือเป็นขั้นตอนนะ ทีนี้พี่ก็เริ่มคิดตั้งแต่รูปสามเหลี่ยมก่อน พี่คิดย้อนหลังกลับไปนะ อ่ะ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง อย่างนี้ถูกไหมสามเหลี่ยม มีฐานยาวสิบ สูงยาวหก สูง นิยามของสูงทำไมพี่ถึงวาดอยู่ตรงนี้ น้องต้องรู้ว่าความว่าสูงเนี่ยคือเส้นที่เล่นลากจากจุดมุมเนี่ยลงมาตั้งฉากยังฐานนี่คือความสูงถูกปะ พื้นที่สามเหลี่ยมน้องรู้ทุกคนถูกเปล่า ใครไม่รู้บ้างว่าพื้นที่สามเหลี่ยมสูตรว่าอะไรเอ่ย พื้นที่สามเหลี่ยมสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานคืออะไรเอ่ย ฐานคือสิบ สูงคือหกถูกไหม เพราะฉะนั้นตัดกันได้เท่าไหร่เอ่ย สองหนึ่ง สอง สองห้า สิบ ถูกไหม หกคูณห้าเป็นสามสิบ เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมข้อนี้ได้ว่ายังไงนะ พื้นที่สามเหลี่ยมข้อนี้มีค่าเท่ากับ สามสิบ ตารางเซนติเมตร ถูกปะ กำลังสองนะ โทษทีนะ อ่ะ ต่อไปดู เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่าอันนี้พี่ค่อยๆคิดย้อนหลังมาทีละขั้นนะ น้องค่อยๆดูนะ อ่ะ คิดย้อนหลังยังไงเอ่ย เขาบอกว่าตะกี้อ่ะพี่หาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมได้เท่าไหร่นะ สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เอ้ย สามสิบ ตารางเซนติเมตร ถูกไหม โทษทีค่ะ แต่เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมเนี่ย มีพื้นที่เป็นแค่เศษสี่ส่วนห้า เพราะฉะนั้นพี่ก็จะบอกว่า เอ้ย แล้วพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอ่ะ ก็ต้องเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าของพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือพื้นที่สามสิบ ถูกปะ ฉันเอาห้าไปหาร ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สามสิบ หกคูณสี่ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร ถูกไหม นี่คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม น้องทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมีสูตรว่าอะไรนะ ใครไม่รู้บ้างเนี่ย พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมก็คือรู้ว่ามันคือ กว้างคูณยาวถูกไหม อ่ะ พี่ก็วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมารูปหนึ่งปึ๊บ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่ากว้างสามยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ ด้านนี้คือกว้างสามถูกปะ ยาวเท่าไหร่ไม่รู้พี่ให้เป็น x แต่ปรากฏว่าเรารู้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมอ่ะคือกว้างคูณยาว เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมอ่ะกว้างคูณยาวก็คือ สาม เอ็กซ์ ซึ่งมีค่าเท่ากับพื้นที่ก็คือ ยี่สิบสี่ ซึ่งหาได้จากสามเหลี่ยมตะกี้ถูกปะ เพราะฉะนั้น x ของเราก็เท่ากับ สาม ไปหาร แปด เพราะว่า สาม มันคูณอยู่กับ x ก็ต้องย้ายไปหาร ก็ต้อง สาม หาร ยี่สิบสี่ ก็ได้เท่ากับ แปด ถูกปะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับ แปด ทีนี้โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามเพิ่มไปอีกถามว่าเส้นรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ยาวสาม ตรงนี้ก็ต้องยาวสาม ตรงนี้แปด ตรงนี้ก็ต้องแปด เส้นรอบรูปก็คือเอาทั้งหมดมาบวกกันก็กลายเป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดถูกไหม สิบเอ็ดมันก็ต้องคูณสองได้เลยเพราะว่ามันเท่ากัน สิบเอ็ดคูณสองเป็น ยี่สิบสองถูกไหม เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้มาว่า เฮ้ย เส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมมุมฉากอันนี้เท่ากับ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนั่นเอง สรุปนะโจทย์ข้อนี้น้องต้องคิดทั้งหมดสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรนะ หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมให้ได้ก่อนถูกปะ และขั้นที่สองก็คือ เอาพื้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมไปแปลให้เป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็จะหาด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมได้ แล้วก็หาเส้นรอบรูปซึ่งก็คือเอาทั้งหมดทุกด้านมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสอง เซนติเมตรตอบข้อสองนะคะ